วันนี้มาบอกเทคนิคการห่อบราวนี่สี่เหลี่ยมแบบง่ายๆกัน ตัดขนาดใบตองนะคะ ให้เท่ากับความกว้างของขนม ความยาวสี่เท่าของขนม อันนี้ก็กว้าง หกจุดห้า ยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซน ตัดมาสองแผ่นนะคะ แล้วก็พับครึ่ง เราก็จะมีทรงสี่เหลี่ยม เพื่อมันจะได้ตั้งทรงง่ายๆเวลาเราห่อขนมนะคะ แล้วก็วางลงไป วางลงไป เอาขนมวางเข้าไปในกล่อง ทีนี้เทคนิคนะคะ เราจะเอาฝั่งสุดท้ายไว้เป็นการสอดใช้ฝั่งแข็งนะคะ อันนี้เป็นด้านแรก มันจะวนขวาไปแบบนี้ เริ่มเลย ยกขึ้นมาพับเป็นสามเหลี่ยม พับลงไป อันนี้ด้านอ่อนๆนะคะ เหลือใบตองนิดหน่อยไม่เป็นไร ยกขึ้นมา พับ ด้านที่สาม นี่ก็จะเป็นใบตองด้านแข็งละ ถ้าเหลือเศษใบตองอันนี้เราต้องตัดออก สุดท้าย สอดเข้าไปอันแรกเลยค่ะ ใช้นิ้วโป้งดัน แล้วก็สอดใบตองอันสุดท้ายเข้าไป ขยับให้แน่นหนา นี้ก็คว่ำดึงออกได้เลย ได้แล้วค่ะ